เสียงบรรยายบทธรรมะหลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสาลวัน การที่เราก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการภาวนา ไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นหรือมีประสบการณ์มาบ้างแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้จิตของเราค่อยๆก้าวเข้าสู่ความสงบ คือความตั้งใจจริงและมีความเพียร การฝึกจิตให้แน่วแน่ตั้งมั่น ต้องอาศัยความเพียรอย่างต่อเนื่อง ต้องเอาใจใส่ต่อการระลึกรู้จิตของตนในทุกขณะอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะด้วยการน้อมจิตไปไว้ที่การบริกรรมภาวนา เช่นพุทโธ หรือจะเฝ้าดูลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่อง ก็ล้วนเป็นแนวทางที่ทำให้จิตตั้งมั่นและสงบลงได้ทั้งสิ้น การใส่ใจอยู่กับลมหายใจในทุกขณะ คือการฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่าน หรือไหลไปตามอารมณ์และความคิดต่างๆ ใจที่มีสติตามระลึกรู้ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใดย่อมไม่หลงทาง การฝึกจิตก็เหมือนกับการเลี้ยงลูกวัว หากเราไม่ผูกเชือกไว้ ลูกวัวก็จะวิ่งไปทั่ว แต่ถ้าเราผูกเชือกไว้กับหลัก มันก็ทำได้แค่วนอยู่ใกล้ๆหลัก ก็ย่อมอยู่ในรัศมีที่เราควบคุมได้ฉันใด จิตของเราก็ต้องมีหลักยึดฉันนั้น ซึ่งหลักที่ว่าก็คืออารมณ์กรรมฐานที่เราน้อมจิตไปไว้กับอารมณ์นั้น เมื่อเราฝึกฝนจนจิตเริ่มตั้งมั่น ความสงบบางส่วนจะเริ่มปรากฏขึ้น เป็นความสงบในระดับอุปจารสมาธิ เป็นสมาธิระดับที่ยังไม่ลึกแน่นมั่นคงพอที่จะถึงขั้นอัปปนาสมาธิ แต่ก็ไม่ใช่ระดับตื้นๆอย่างขณิกสมาธิ จิตจะมีลักษณะสงบอยู่บ้างพอสมควร บางครั้งก็ยังมีความรู้สึกนึกคิดเลื่อนไหลอยู่บ้าง บางช่วงอาจรู้สึกเหมือนลืมภาวนา แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ยังมีความสว่างไสวอ่อนๆอยู่ในใจ แม้จะยังไม่ใช่สมาธิขั้นลึก แต่ก็เป็นสัญญาณของความก้าวหน้าทางจิต บางครั้งในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ ผู้ปฏิบัติอาจพบกับอาการแปลกๆ เช่นรู้สึกว่าตัวหนัก ไม่ก็ร่างกายเบา หรือจิตลอยล่องเบาสบาย ซึ่งในช่วงที่จิตเริ่มเข้าสู่ภาวะแห่งความสงบ ถือเป็นช่วงที่ละเอียดอ่อนและสำคัญมาก เพราะกระแสของจิตที่เคยส่งออกไปไกลๆ เพื่อรับรู้อารมณ์ภายนอกจะเริ่มหดตัวกลับเข้ามาสู่ภายในอย่างช้าๆ เหมือนลมที่เคยพัดแรง กลับกลายเป็นเพียงลมหายใจที่แผ่วเบา พอถึงจุดนี้ก็มักจะประสบกับสิ่งที่เรียกว่านิมิต หรือปรากฏการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในจิตซึ่งมีได้หลายรูปแบบ บางครั้งก็อาจเห็นภาพนิมิตบ้าง เห็นแสงสว่างบ้าง บางทีแสงนั้นดูเหมือนจะลอยมาจากที่ไกล หรือบางทีก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นรอบกาย หรือเป็นแสงที่พุ่งออกจากตาเหมือนไฟฉาย ความสว่างนี้ไม่ใช่แสงที่ตาเห็น แต่เป็นความกระจ่างในใจที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น และเมื่อนักภาวนาเข้าสู่ภาวะนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้จึงมักเป็นนิมิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ภาพบุคคลที่ปรากฏขึ้นอย่างน่าประหลาด หรือแม้กระทั่งปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ดูเหมือนเกินจริง เช่นบางท่านนั่งภาวนา แล้วเห็นเหมือนตัวเองลอยไปในสถานที่แปลกๆ บางทีก็เห็นภาพนรกสวรรค์หรือผีสางเทวดา แต่ความจริงแล้วกายไม่ได้ไปไหน ยังนั่งอยู่ที่เดิมนั่นเอง แต่กระแสของจิตได้ส่งออกไปตามความน้อมนึกที่เป็นผลสืบเนื่องจากสัญญาเก่าที่แฝงตัวอยู่ในจิต เป็นจิตที่เราเคยปรุงแต่งไว้ในอดีต และมันก็สะท้อนกลับมาในปัจจุบัน เป็นภาวะที่เหมือนกับมีอีกตัวตนหนึ่งแยกออกจากกายจริง เพื่อไปท่องเที่ยว หรือไปรับรู้สิ่งต่างๆ ได้ตามกำลังของจิต สิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ธรรมดา ซึ่งแสดงตัวออกมาในรูปแบบต่างๆ เพราะจิตเริ่มละเอียดขึ้น และรวมตัวกันมากขึ้น หากนักปฏิบัติไม่เข้าใจก็อาจขาดสติ หรือตื่นเต้นไปกับสิ่งที่เห็น แล้วก็ไปยึดกับนิมิตเหล่านั้น จิตจึงหลุดออกจากสมาธิที่เริ่มจะมั่นคง ภาพ เสียง หรือแสงที่ปรากฏจะหายไปทันที แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ตัวปรากฏการณ์ หากแต่คือท่าทีของเราที่มีต่อปรากฏการณ์เหล่านั้น เราต้องไม่หลงไปกับมัน เราต้องมีสติ คือรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เราควรยึดมั่นถือมั่น เพราะทั้งหมดนั้นเป็นเพียงอุปาทานของจิต เป็นสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้นมาทั้งสิ้น แม้จะดูน่าอัศจรรย์เพียงใด ก็ไม่ใช่สาระอันแท้จริงของการปฏิบัติธรรม จิตนั้นเองเป็นผู้สร้าง เป็นผู้แสดง มิใช่สิ่งอื่นใดจากภายนอกมาสร้างให้เกิดขึ้น ให้เรามีสติรู้ว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพียงภาพปรุงแต่ง อย่าไหลไปตามมัน เพราะถ้าจิตหลุดจากความสงบแม้แต่นิดเดียว ความมั่นคงในสมาธิก็จะสั่นคลอนทันที จิตจึงควรตั้งมั่นอยู่กับคำภาวนาพร้อมสติที่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อใจอยู่กับปัจจุบันโดยไม่หวั่นไหวต่อสิ่งล่อลวงภายใน จิตจะค่อยๆละเอียดขึ้น จนสามารถเข้าไปสู่ความสงบที่ลึกและมั่นคงยิ่งขึ้นตามลำดับ นี่แหละคือหัวใจของการภาวนาที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อไปเห็นไปสัมผัสสิ่งอัศจรรย์ แต่เพื่อกลับมารู้เท่าทันใจตนเอง และฝึกฝนตนจนพ้นจากอุปาทาน ให้เราจำไว้ว่า จิตที่ปรุงดีก็เห็นสิ่งที่ดี จิตที่ปรุงชั่วก็เห็นสิ่งที่ชั่ว หากจิตไม่ปรุง นั่นแหละก็จะเห็นธรรม ดังนั้น หากจิตเรานิ่งพอ สงบพอ ปล่อยวางพอ แม้แสงเสียงหรือภาพนิมิตใดๆปรากฏขึ้น เราก็เพียงแค่รู้ แล้วก็วางโดยไม่เข้าไปยึดถือ หากไปยึดถือกับสิ่งเหล่านั้น จิตจะพลัดออกนอกเส้นทางการภาวนา และหวนกลับมาสู่สมาธิที่มั่นคงได้ยาก เพราะเป้าหมายของการภาวนาไม่ใช่เพื่อเห็นนิมิตหรือปาฏิหาริย์ แต่เพื่อเข้าใจจิต เข้าใจตน และปล่อยวางจากสิ่งปรุงแต่งทั้งปวงอย่างแท้จริง ดังนั้นการมีสติรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงในจิตจึงเป็นหัวใจสำคัญ ถ้าจิตยังคงระลึกรู้อยู่กับคำภาวนา เช่นพุทโธ หรือยุบหนอพองหนอ ก็ให้ภาวนาต่อไปไม่ต้องหยุด หากอยู่ๆจิตเลิกภาวนา เราก็เพียงกำหนดรู้จิตไว้เฉยๆด้วยสติ และความรู้ตัวทั่วพร้อม คอยหมั่นระวังอย่าเผลอปล่อยให้จิตไหลตามสิ่งที่ปรากฏขึ้น หากไม่ไปหลงหรือตื่นใจกับภาพนิมิต จิตจะตั้งมั่นขึ้นเรื่อยๆ จนเข้าสู่สมาธิที่ลึกละเอียดถึงระดับอัปปนาสมาธิในที่สุด สภาวะที่จิตละเอียดยิ่งขึ้นนี้ จะเป็นพื้นฐานของปัญญาอันแท้จริง ที่จะเห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแต่เหตุปัจจัย และไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวร และนี่คือจุดที่นักภาวนาควรตั้งมั่น ไม่ให้ความเปลี่ยนแปลงภายในมาหลอกล่อให้ออกนอกเส้นทาง เพราะสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่นิมิตแสงสีที่จิตสร้างขึ้น แต่คือความหลงเพลินไปกับสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นตามนิมิตเหล่านั้น แม้การภาวนาและการพิจารณาธรรมจะเป็นกิจกรรมของใจที่ดูเรียบง่าย แต่ในความเป็นจริง เป็นกระบวนการที่ลุ่มลึกที่ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนของจิต อย่างเราพิจารณาอสุภกรรมฐาน หรือธาตุวัฏฐาน หรือพิจารณาไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา หากจะใช้จิตให้เกิดประโยชน์ในทางต่างๆ ก็ต้องใช้ในระดับอุปจารสมาธิ ซึ่งระดับอุปจารสมาธิเป็นรากฐานสำคัญที่จะผลักดันจิตให้ค่อยๆรวมลงสู่สภาวะที่ลึกกว่า คืออัปปนาสมาธิ เป็นสมาธิที่แน่วแน่มั่นคงจนจิตตั้งมั่นอยู่เฉพาะตัว ไม่ไหวเอน ไม่อิงอารมณ์ภายนอกใดๆอีกต่อไป เป็นจิตที่นิ่ง สงบ เป็นอิสระจากอารมณ์นิมิต และความนึกคิดทั้งปวง เมื่อถึงระดับนี้ แม้ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องบังคับ จิตก็ยังทรงตัวอยู่ในความนิ่งได้อย่างอัตโนมัติ เป็นการนิ่งด้วยอิสระ ไม่ใช่นิ่ง เพราะมีใครไปควบคุม สติและสัมปชัญญะขณะนั้นจะกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับจิต ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแยกพิจารณาอีกต่อไป ไม่มีแม้ความรู้สึกว่าเรากำลังควบคุมจิต เพราะทุกอย่างดำเนินไปอย่างสมดุลในตัวมันเอง แม้จะไม่สามารถนำจิตไปใช้งานในด้านต่างๆ เช่นการพิจารณารูปนาม หรือการน้อมนึกถึงสิ่งใดได้ในขณะนั้น เพราะจิตจะไม่รับรู้อะไร นอกจากสภาพนิ่งเฉยเด่นชัดอยู่เพียงหนึ่งเดียว แต่อัปปนาสมาธิกลับเป็นแหล่งพลังอันมหาศาลที่จะหล่อเลี้ยงความมั่นคงกล้าแกร่งให้กับจิตใจในระดับลึก ซึ่งแม้จะไม่ปรากฏอาการภายนอก แต่ผลของความนิ่งในระดับนี้กลับสามารถส่งผลต่อสภาวะจิตในระยะยาวได้อย่างมหาศาล นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระอริยเจ้าให้ความสำคัญกับสมาธิที่นิ่งสงบตั้งมั่นมากกว่าสมาธิที่เต็มไปด้วยอารมณ์ในนิมิต เพราะเป็นจิตที่ไม่ถูกปรุงแต่ง เป็นจิตที่พร้อมจะเรียนรู้ธรรมะในระดับอริยสัจได้อย่างแท้จริง ทีนี้เมื่อจิตได้สัมผัสกับความสงบนิ่งลุ่มลึกในระดับอัปปนาสมาธิ แล้วถอนตัวออกมาเข้าสู่ภาวะแห่งอุปจารสมาธิ ความรู้สึกภายในที่เด่นชัดแม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถกลายเป็นประตูสู่การเจริญวิปัสสนาได้อย่างทรงพลัง ผู้ปฏิบัติที่มีสติไวจะฉวยโอกาสนั้นทันที โดยหยิบยกเอาอารมณ์แห่งธรรม เช่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขึ้นมาพิจารณาด้วยหลักไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ด้วยใจที่ตั้งมั่นโดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง บางครั้งการพิจารณาก็ผุดขึ้นมาเองโดยไม่ต้องนึกน้อมด้วยเจตนา การพิจารณาจะดำเนินอย่างเป็นธรรมชาติ บางขณะจิตก็รวมสงบนิ่ง การพิจารณาธรรมจะเกิดขึ้นโดยไม่มีความตั้งใจเฉพาะ จะไม่มีความจงใจบังคับใดๆ เป็นเพียงสภาวะของจิตที่มีพลังหนุนจากอัปปนาสมาธิ พลังนี้จะหนุนเสริมให้การพิจารณาเป็นไปอย่างแยบคาย สม่ำเสมอ และลึกซึ้ง แม้ผู้ปฏิบัติอาจยังไม่สามารถเข้าถึงความแจ่มแจ้งแห่งธรรมได้ทั้งหมดในขณะนั้น แต่ความคิดความรู้สึกที่แทรกขึ้นมาด้วยอานุภาพของจิตในระดับนี้ ย่อมแสดงออกเป็นปัญญา เป็นความเข้าใจที่ค่อยๆงอกงามไปเรื่อยๆตามกำลังของสติสัมปชัญญะ จิตขณะนั้นสงบ แต่ไม่หลับ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ล่องลอย เป็นจิตที่พร้อมรับรู้ได้ชัดเจนที่สุด เหมือนผิวน้ำที่ราบเรียบจนเห็นเงาได้ชัด ฉะนั้น ระดับอุปจารสมาธิ จิตจึงกลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง เพื่อการพิจารณาทำให้รู้แจ้งตามความเป็นจริง เมื่อผู้ปฏิบัติพิจารณาอารมณ์กรรมฐานด้วยหลักไตรลักษณ์ คืออนิจจตา ความไม่เที่ยง ทุกขตา ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ความรู้แจ้งที่ปรากฏในขณะนั้น จะค่อยๆซึมลึกลงสู่ภายในอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ใช่เป็นเพียงการคิด หรือการเดาเอาตามความเข้าใจเดิมๆ แต่เป็นการเห็นอย่างแจ่มชัดตามความเป็นจริง จิตจะเริ่มปล่อยวางความคิด แบบที่อาศัยอำนาจของสัญญาและเจตนา กลายเป็นการรู้ที่ไม่ต้องอาศัยคำพูดหรือความจำ แม้ในบางช่วงก่อนที่ความแจ่มแจ้งจะบังเกิด จิตอาจนิ่งเข้าสู่ภาวะแห่งอัปปนาสมาธิเป็นการพักจิต หลังจากที่ได้แรงสมาธิอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งคล้ายกับคลื่นเบาๆในกาย พร้อมกับเกิดคำตอบภายในผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน ว่าอะไรเป็นอะไร มันจะเปิดเผยให้เห็นโดยที่เราไม่ต้องพยายามคิดเอาเอง เพราะเมื่อจิตสงบ ความรู้ก็จะผุดขึ้นเอง เหมือนแสงอาทิตย์ เมื่อเมฆหายไป มันก็สว่างของมันเอง โดยไม่ต้องพยายามดึงให้แสงออกมา เป็นช่วงเวลาที่จิตเข้าถึงความจริงได้ โดยไม่ต้องอาศัยกระบวนการคิดแบบเดิมอีกต่อไป ความรู้นั้นแสดงออกเป็นปฏิกิริยาระหว่างจิตกับอารมณ์อย่างเป็นเอกเทศ จิตก็เป็นจิต อารมณ์ก็เป็นอารมณ์ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตนโดยไม่มีการยึดโยงกัน แต่ถ้าเรายังรู้สึกว่า อ๋อ อันนี้คืออนิจจัง อันนั้นคือทุกขัง อันโน้นคืออนัตตา คือยังจัดหมวดหมู่ด้วยคำจำกัดความในใจ แสดงว่านั่นยังเป็นเพียงการรู้ผ่านเครื่องมือของความคิด เป็นความรู้ในระดับที่ยังต้องอาศัยวิจารณ์ อาศัยเจตนาและสัญญา ซึ่งยังไม่ใช่การรู้ที่เป็นปรมัตถ์ ไม่ใช่ความรู้โดยตรงตามความเป็นจริง เพราะความรู้ที่แท้จริงต้องเกิดขึ้นในขณะที่สัญญาเจตนาได้ถูกตัดขาดลง ซึ่งความคิดความจำทั้งปวงจะถูกปล่อยวาง โดยจิตจะเข้าสู่สภาวะที่เรียบง่ายอย่างลึกซึ้ง คือไม่มีภาษาของจิต ไม่มีภาษาของสภาวธรรม เหลือเพียงความตั้งอยู่โดยธรรมชาติของมัน สภาพที่รู้ก็ยังอยู่ อารมณ์ที่ถูกรู้ก็ยังอยู่ แต่ทั้งหมดไม่ต้องการคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น มีเพียงธรรมชาติที่เปิดเผยตัวมันเองออกมาให้เห็นอย่างหมดจด ไม่มีผู้แปลความ ไม่มีผู้รู้ ไม่มีแม้แต่ตัวตนที่รู้ ในภาวะแบบนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงใช้คำว่าสภาวะธรรม เพื่อสมมุติเรียกสิ่งที่เป็นความจริงโดยธรรมชาติ เพราะมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ เป็นอยู่ และมีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางด้วยตัวของมันเอง นี่แหละ คือความรู้ที่ไม่ต้องใช้ภาษาก็รู้ ไม่ต้องนึกก็เข้าใจ และไม่ต้องมีใครอธิบาย จิตก็เห็นแจ้งในสัจธรรมที่ปรากฏด้วยตัวของมันเอง ความรู้ที่บริสุทธิ์และแจ่มชัดจากภายใน ซึ่งปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติธรรมในระดับลึก เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือไปจากกรอบของถ้อยคำ หรือภาษาสมมุติบัญญัติทั้งปวง เพราะในภาวะที่จิตรู้เห็นตามความเป็นจริงนั้น จิตได้หลุดพ้นจากความคิดปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการจำแนก ไม่มีคำพูดคำใดที่จะอธิบายสภาวะนั้นได้อย่างครบถ้วน ความรู้ตามสภาวะธรรมแท้จริงนั้นปราศจากคำบรรยาย ปราศจากแม้แต่ความคิด แต่เมื่อผู้ปฏิบัติจิตเข้าสมาธิถึงจุดสงบแน่วแน่ แล้วปรากฏสัจธรรมภายในขึ้นมา การรู้เห็นนั้นจะฝังแน่นอยู่ในดวงจิต แม้ไม่มีถ้อยคำใดออกมาในขณะนั้น แต่เมื่อออกจากสมาธิ เมื่อจิตกลับคืนสู่ภาวะปกติ ภาพแห่งความรู้ความเข้าใจนั้นจะยังคงปรากฏในส่วนลึกของจิต เป็นธรรมที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณ ไม่หลงลืม ไม่เลือนหาย การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องของความจำหรือการท่องจำ แต่เป็นเรื่องของการสัมผัสธรรมด้วยใจที่รู้แจ้งจริง เพราะฉะนั้น เมื่อผู้รู้กลับมาใช้ภาษาปกติของโลก เพื่ออธิบายสิ่งที่ตนประจักษ์เห็น จึงต้องอาศัยถ้อยคำที่ใกล้เคียงที่สุด เช่นอนิจจังทุกขังอนัตตา โดยสมมุติสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาว่าเป็นอนิจจัง สิ่งที่ฝืนทนและไม่สามารถยึดถือได้ว่าเป็นทุกขัง และสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมบังคับบัญชาว่าเป็นอนัตตา ทีนี้ไม่ว่าการฝึกจิตในระดับสมถะหรือวิปัสสนา แท้จริงแล้วต่างมีจุดร่วมที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือความเป็นหนึ่งของจิต เพราะจิตที่แน่วแน่มั่นคง คือฐานของการเข้าถึงธรรมอย่างแท้จริง โดยธรรมชาติของจิตนั้น การจะให้นิ่งสงบตลอดทั้งวันทั้งคืน เป็นสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้ เพราะจิตมีธรรมชาติที่ต้องคิด เมื่อความคิดเกิดขึ้น สิ่งที่เราทำได้ คือใช้สติระลึกรู้ว่าความคิดนั้นเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเมื่อเรารู้เท่าทัน ความคิดจะหยุดลงชั่วขณะหนึ่ง และในช่วงสั้นๆนั้น เราจะสัมผัสได้ถึงความว่างที่เกิดขึ้น แต่ไม่นานนัก ความคิดใหม่ก็จะผุดขึ้นมาอีก เราจึงจำเป็นต้องใช้สติตามรู้ความคิดเหล่านั้นอย่างต่อเนื่อง และเมื่อทำเช่นนี้บ่อยเข้า จิตจะเริ่มนิ่ง และจะเกิดความว่างสลับกันไปมากับความคิดทีละช่วงทีละช่วง ท่านอาจารย์เสาเคยกล่าวไว้ตอนอายุ แปดสิบ ปี ว่าเวลานี้จิตของข้าไม่สงบ มีแต่ความคิดไม่หยุด ศิษย์บางคนได้ยินเช่นนั้น ก็กลับตีความว่าท่านเสื่อมถอยจากสมาธิ จึงเกิดความสงสัยและขาดศรัทธา บางคนถึงขั้นไปแสวงหาครูบาอาจารย์อื่น ทั้งที่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ท่านประสบคือสภาวะธรรมชาติของจิตที่ผู้ปฏิบัติควรเข้าใจ เพราะแม้จิตจะคิดตลอดเวลา แต่หากเรามีสติรู้เท่าทันอย่างต่อเนื่อง ก็ยังนับว่าเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง หากยิ่งมีสมาธิและปัญญาร่วมด้วยอย่างมั่นคง แม้ในขณะหลับมีเพียงร่างกายที่พักผ่อน แต่จิตกลับยังคงอยู่ในสภาวะของสมาธิ ทำให้บางคนตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้หลับ หากผู้ปฏิบัติไม่เข้าใจ อาจเข้าใจผิดว่าตนเองกำลังเป็นโรคประสาท พอไปพบแพทย์ตรวจร่างกายก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผู้ฝึกสมาธิแบบตามรู้จิตและอารมณ์ต้องตระหนัก โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่ช่วงของการหลับ สมาธิที่ฝึกไว้สามารถเกิดขึ้นเองได้อย่างเป็นธรรมชาติ หากเป็นสมถะจิตจะนิ่งสงบสว่างไสวตลอดคืน แต่หากเป็นวิปัสสนาจิตจะทำงานไม่หยุด จะพิจารณาทำต่อเนื่อง แม้ในยามหลับ และเมื่อตื่นขึ้นมาก็กลับรู้สึกสดชื่นสบายตัว หน้าตาเปล่งปลั่งไม่เหนื่อยล้า เพราะจิตได้รับพลังจากสมาธิที่สมดุล ซึ่งส่งผลให้ทั้งกายและใจสงบ ผ่อนคลาย ปราศจากการยึดถือใดๆ ทีนี้บางท่านอาจเคยสงสัยว่า ทำไมในอดีตเมื่อตั้งจิตบริกรรมภาวนาแล้วจึงเกิดความสงบ สว่าง มีปีติและความสุขอย่างเต็มเปี่ยม แต่ปัจจุบันเมื่อทำแบบเดียวกันกลับไม่เป็นเช่นนั้น จิตกลับฟุ้งซ่าน ความคิดแล่นไม่หยุด ปีติที่เคยมีก็หายไป แม้พยายามบังคับจิตให้แน่วแน่กับคำภาวนา แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่จิตก็ยิ่งว้าวุ่น กระสับกระส่าย จนไม่สามารถนั่งสมาธิต่อไปได้ ซึ่งนี่คือประสบการณ์ที่นักปฏิบัติจำนวนมากเคยเผชิญ และถือเป็นธรรมดาของการภาวนา เพราะโดยธรรมชาติ เมื่อจิตเกิดสมาธิและความสงบบ่อยครั้ง จิตจะไม่ยึดติดกับสภาวะเดิมที่เคย เมื่อกลับมากำหนดจิตอีกครั้งแม้เพียงเล็กน้อย อุปจารสมาธิจะเริ่มก่อตัว และนำมาซึ่งความคิดที่ไหลต่อเนื่องไม่หยุด ซึ่งหากผู้ปฏิบัติมีพื้นฐานสมาธิและสติปัญญาที่มั่นคง จะเข้าใจว่านี่ไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นการที่จิตเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติในกระบวนการพิจารณาสภาวธรรม จึงไม่ควรไปขัดขวางหรือพยายามหยุดความคิดเหล่านั้น แต่ควรใช้สติระลึกรู้ความคิดอย่างเป็นธรรมชาติ ให้ความคิดเหล่านั้นกลายเป็นเครื่องรู้ของจิต เป็นสื่อให้สติได้ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และเมื่อจิตฝึกฝนจนเกิดสติสัมปชัญญะที่มั่นคง เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในความไม่เที่ยงของอารมณ์ที่เกิดขึ้นและดับไปอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนำไปสู่การเข้าใจอนิจจสัญญา และเริ่มเห็นตามหลักไตรลักษณ์ ว่าอารมณ์ทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา เมื่อจิตมีการรับรู้ปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับสติที่คอยกำกับดูแล จิตจะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้น ว่าความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นล้วนมีผลกระทบต่อจิตใจ เพราะเมื่อจิตไปยึดติดก็จะเกิดความยินดียินร้ายตามมา ความยินดีเกิดก็เพราะความอยากได้ คือกามตัณหา ความยินร้ายก็เกิดจากความไม่อยากมีไม่อยากได้ นั่นก็เป็นวิภวตัณหา และเมื่อติดอยู่ในทั้งสองสภาวะ ก็กลายเป็นภวตัณหาที่เต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น เมื่อใดที่จิตหลงไปตามความคิด ความรู้สึกยินดียินร้ายจะเกิดขึ้นทันที หากจิตหลงไปกับสิ่งที่พอใจก็รู้สึกสุข แต่เมื่อพบสิ่งที่ไม่พอใจก็รู้สึกทุกข์ นี่คือธรรมชาติของจิตที่ผู้ปฏิบัติต้องเข้าใจ เพราะท้ายสุดความคิดทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็เป็นเพียงสิ่งที่มา แล้วก็ไป หากมีสติระลึกรู้ได้ตลอดก็จะไม่เผลอไปยึด ความทุกข์ทั้งหลายที่เคยมีจะค่อยๆจางหายไป โดยไม่ต้องพยายามขจัดมันแต่อย่างใด สุขและทุกข์ รวมถึงความยินดีและความยินร้าย ล้วนใช้พิจารณาเพื่อให้เห็นแจ้งในทุกขอริยสัจ ซึ่งเป็นความจริงที่ปรากฏอย่างชัดเจนในจิตใจโดยตรง อริยสัจเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสรู้ถึงทุกขอริยสัจนี้อย่างแจ่มชัด ไม่ใช่ทุกข์ในลักษณะทั่วไปตามที่เรามักเข้าใจ แต่เป็นทุกข์ที่ฝังลึกในจิต เป็นความรู้สึกที่ต้องเผชิญภายในใจของผู้ที่ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ซึ่งแตกต่างจากทุกข์ในพระไตรลักษณ์ที่เป็นเพียงลักษณะของสภาวธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามกฎธรรมชาติ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการรับรู้ของบุคคลใด เช่นการหมุนเวียนของกลางวันและกลางคืน หรือการโคจรของดวงอาทิตย์ สิ่งเหล่านี้ดำเนินไปเองตามเหตุตามปัจจัยไม่มีใครควบคุมได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่เป็นตัวตนอย่างชัดเจน กฎธรรมชาติที่ดำเนินไปตามสภาวะของมันเองนั้น แท้จริงไม่ใช่ต้นเหตุแห่งความทุกข์ใดๆ หากแต่ความทุกข์นั้นเกิดจากการที่เรายังยึดมั่นในกายและใจว่าเป็นอัตตา เป็นตัวเรา เป็นของเรา ทำให้เมื่อใดก็ตามที่สิ่งต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ ครอบครัว บิดามารดาลูกหลาน หรือแม้แต่ร่างกายและความคิดความรู้สึกของตนเอง เมื่อมันแปรเปลี่ยนไปตามกฎของธรรมชาติ เรากลับรู้สึกเสียใจเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เพราะเราเผลอผูกพันยึดถือไว้เป็นของเราโดยไม่รู้ตัว ความยึดมั่นถือมั่นนี้เองที่ก่อให้เกิดทุกข์ในจิตใจ และทุกข์นั้นก็คือสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในทุกขอริยสัจ คือความจริงอันสูงสุดที่พึงรู้แจ้งว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตราบใดที่จิตยังต่อต้านความจริง ยังไม่ยอมรับความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ย่อมต้องเวียนว่ายอยู่ในความขัดแย้ง ระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่ใจต้องการให้เป็น แต่หากเราเริ่มฝึกจิตให้เห็นตามความเป็นจริง และยอมรับการเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัยได้โดยไม่หวั่นไหว ก็จะเริ่มคลายจากความทุกข์อย่างค่อยเป็นค่อยไป จิตจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง แม้สิ่งที่รักหรือผูกพันมากที่สุด ก็สามารถปล่อยให้เป็นไปตามกฎของธรรมชาติได้โดยไม่ทุกข์ การฝึกให้จิตเคยชินกับการเห็นสิ่งทั้งหลาย ว่าเป็นเพียงสภาวะชั่วคราวที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป จะทำให้เราไม่ต่อต้านสิ่งใด ไม่ยึดมั่นกับสิ่งใด และเมื่อจิตถึงจุดที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า สิ่งใดๆก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เราและไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริง ความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าก็จะค่อยๆจางหายไป จิตจะเป็นอิสระจากอุปาทานและกิเลสทั้งปวง ซึ่งนี่แหละคือธรรมะที่แท้จริงที่ทำให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง